รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Anime แฟน กับหัวข้อ Love Live นะครับ แล้วก็มีผู้แข่งขันของเราชื่ออะไรครับ
มิจิโยะค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะถามว่า เราจะมีเนื้อเพลงให้ดูนะ เนื้อเพลงที่เห็นเนี่ย คือเนื้อเพลงของเพลงอะไร อ้าวหนึ่งสองสาม อีกแค่เนี้ย
13ค่ะ
โอ้กลางไงนะ ไอตัวนู้นไม่ได้ไอตัวนู้นมันยังไม่เล่นกลางเลยนะ
ค่ะ หนูไม่รู้ ถ้าหนูเห็นฉากหนูอาจจะตอบได้
กลางไงนะสาม
ค่ะ
ปึ๊บ
ปากี ปากี
ตอบไปเหรอ
ปากีค่ะ
ターヘンパンダンデダモツイモ、ダントップサムダキ、タント、キソー、ナソンバ、スンテミカネソソンモルアンニスナカナヨナシン、デワイカネテン。
ครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Anime แฟนตบมือด้วย ตอนนี้เราก็มาจุดสัปดาห์ที่3แล้วนะครับ กับหัวข้อ Love Live นะครับ แล้วก็มีผู้แข่งขันของเราชื่ออะไรครับ
มิจิโยะค่ะ
วิทโยะนะครับ หรือว่า ชื่อเล่นคือ
ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ
เบลนะทำไมถึงชอบ Love Live อ่ะ
ถ้าบอกว่าทำไมถึงชอบ Love Live คือตอนแรกเราก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่พอเราได้เล่นเกมได้รู้เรื่องอะไรพวกเนี้ยเราก็เลยแบบ ก็ชอบ พอชอบชอบถึงขั้นที่คลั่งไคล้ คลั่งใช้คำว่าคลั่งไคล้ได้เลย
ทั้ง ทั้งไทยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่
เพราะว่า
คือแบบว่า
ตอนแรกก็ชอบแค่ตัวการ์ตูนเราก็ไม่ตอนแรกเราก็ชอบพอไปไปมาเราอะเราดันชอบคนพากย์ ไปทีนี้
อ๋อชอบนักพากย์ชอบนักพากย์ด้วย
ไปไปมามาก็ ลาม ลามไปใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วฟังเพลงไหม
ฟังค่ะ
อืม อ่านทำไปแล้วนะ สองครั้ง
อ่า
เละ
ทำไปแล้วสองครั้ง
อ่า เละ
แล้วเฟลสองครั้ง
เละ อย่าทำพลาดเหมือนเขาล่ะ
ค่ะ
อ้าว
โอเคเราจะหมดเริ่ม หมวดที่หนึ่งกันเลย
サムダキ。
วินาทีซึ่ง ต้องตอบคำถามภายใน3 วินาทีนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะมันมีคำถามทั้งหมด
กลัวดีเลยจังเลยค่ะ
สามชุด ค่ะมันพูดดีเลยค่ะ
อืม
ไปมันดิ เพราะว่าไม่ได้เตรียมสคริปต์นะ เข้าใจด้วย มีทั้งหมด3ชุดนะ1ถึง10 11ถึง20และ21ถึง25นะ
ค่ะ
มันช้ามากเลยนะ
ใช่มันดีเลยมากเลยค่ะหนูกลัวว่าหนูจะตอบไม่ทันมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
คือทีเนี้ยถ้าตอบไม่ทันแนะนำให้ข้าม
ข้ามได้โอเค ข้ามได้
ข้ามได้
ค่ะ
ถ้าไม่มั่นใจ สามารถข้ามได้ถ้าไม่มั่นใจเพราะว่าตอบคำตอบแรกมันผิดเลยนะ
ค่ะ
คือผิดแล้วผิดเลย
ครับไอ้นั่นมันโดนแล้วนะเอ็น โอเค เริ่มข้อที่หนึ่ง ถามว่า นี่คือตัวละครชื่อว่าอะไร ละครนะถ้ารู้แค่
サメだき。
ถามว่า นี่คือตัวละครชื่อว่าอะไร ละครนะถ้ารู้แค่ชื่อก็ตอบชื่อออกมาเลย
ค่ะ
พร้อมนะ
ค่ะ
อันไหนที่หนึ่ง ไปครับ
เออโฮโนกะค่ะ
ถูกครับ จากภาคไหนเนี่ย
ภาคแรกเลยค่ะ
ภาคแรกเลยนะ ซึ่งจะบอกเลยว่ารูปแต่รูปหลังๆเนี่ยจะไม่ธรรมดาเลยนะ
ใช่ อืม
ได้หนึ่งคะแนนแล้วต่อไป
ค่ะ
ข้อที่สอง ไปครับ
จิกะ
ถูกครับ โอ้ย ไป ข้อที่สาม ไปครับ
ฮานายโยค่ะ
เร็วเร็วเร็ว ถูกครับ อุ้ยทันอยู่นะ ทันอยู่นะ มาแล้วมาไปนี่ให้เวลาให้อันนี้ให้ฟรีเลยเพราะมันกดไปก่อน ตอบเลยอันนี้ให้ฟรีคะแนนฟรีเลย
ลินค่ะ
ถูกต้องนี่ให้ฟรีเลยเพราะว่าพี่กดเผลอไปกด 4คะแนนแล้วเว้ย ดีกว่าไอ้ตาลหน่อยเว้ย
<laughs> ก็ระวัง
ค่ะ
ข้อที่ห้าพร้อม ก็ต่อไปข้อที่ห้าใช่ไหมใช่ใช่
ค่ะ
ไหนครับ
โย
ถูกครับ ข้อที่หกไปครับ
มาลีค่ะ
ถูกครับถูกครับ อุ้ย6คะแนนดีกว่าตาลเยอะเลยแม่งเอ้ยต่อไปข้อที่7ไปครับ
มากี่ค่ะ
ถูกครับ อุ้ย7แล้วเว้ยต่อไปไปครับ ข้อ8ให้ฟรีได้1คะแนน
อืมขอบคุณ
ไปข้อที่9ไปครับ
เอโยฮานิค่ะ
อ่ะ
โยชิโกะค่ะ
ถูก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 
ถูกเขาตอบถูก
ถูกถูก คะแนนเต็มเลย10ข้อแรกเว้ยเอาว่าข้อนี้สุดท้ายแล้ว ข้อที่10พร้อมนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปครับ
นิโคค่ะ
ถูกครับ
ยาซาวะนิโค
ถูกครับ10คะแนนเต็มข้อแรก ตอนนี้เนี่ย10แบบแรกผ่านไปแล้วนะ หนึ่ง
ค่ะ
ผ่านไปแล้ว10คะแนนเต็ม ต่อไป11ถึง20จะถามว่า เคยดูเพลงใช่ไหม ฟังเพลงใช่ไหม
ค่ะเคยฟังเพลงค่ะ
จะต้องตอบว่า นี่คือเพลงอะไร มาเป็นภาพนะ
เป็นภาพเหรอคะ
เพราะว่า music แม่งปิดหมดเลยนะ
อ่า โอเคค่ะ ถ้าเป็นภาพมัน
นี่คือภาพจาก เพลงอะไร พร้อมใช่ไหม
サムダキ。
ต่อไป11ถึง20จะถามว่า เคยดูเพลงใช่ไหม ฟังเพลงใช่ไหม
ค่ะเคยฟังเพลงค่ะ
จะต้องตอบว่า นี่คือเพลงอะไร มาเป็นภาพนะ
เป็นภาพเหรอคะ
เพราะว่า music แม่งปิดหมดเลยนะ
อ่า โอเคค่ะ ถ้าเป็นภาพมัน
นี่คือภาพจาก เพลงอะไร พร้อมใช่ไหม
3 วิเหมือนกันใช่ไหมคะ
3 วิถ้าชื่อมันยาวอนุโลมให้ แต่ต้องตอบให้ถูกแค่นั้นแหละ
ค่ะ
พร้อมนะข้อที่11ไปครับ
สตาร์ดัสค่ะ
ถูกครับ ใครเป็น center นำในเพลงเนี้ย
อ่า
โมโนกะ
ไอทีมงานจะตอบอีกแล้ว ไอทีมงาน มึงอย่าโทรที่เก่ง
ไอ
มึงยังได้แค่6คะแนนแต่โทรเก่งไง
<laughs> อะไรวะ
ต่อไปข้อที่สอง12ไปครับ
No Life อีไม่ได้
ชื่อ
ไม่ได้
โอ้ย
No No Life สักอย่างอะค่ะที่แบบ ได้
แต่ประเด็นคือน้องไม่ข้าม
เออโบคุณ
ทำไงดีอ่ะมันไม่น้องไม่ข้ามเลยอ่ะ
พี่คะ
ถ้าไม่มั่นใจ
คือเอาตรงๆไหม
อ่า
หนูอะนึกออกแต่หนูอะพูดชื่อไปหมดแล้วหนูก็จะไม่ได้เพราะหนูจำได้ว่า
นึกออก
no light no no light เลยสักอย่าง
โอ เค
แล้วหนูก็จะจำลองมาได้ด้วยไปยืนจะร้องเพลงอะ
เห็นภาพตั้งแต่ร้องเพลงแล้วอะ ก็อันนี้ เออให้คะแนนยากนะตอนเนี้ย อ่ะ อันนี้ก็ให้กัน ให้คะแนนคนเดียวนะ
ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
ที่เหลือไม่ได้นะ
ค่ะ
ที่เหลือต้องข้ามมาละ
ต้อง ต่อไป13นะ ไปครับ
เออมีอะไรทิเก็ตค่ะ
ถูกครับ โอ้ผมเล่นเป็นคนพิธีกรก็จะหัวใจวายเช่นกัน
<laughs> อีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวเกือบแล้วนะ
แบบ
เล่นกับตาไม่เครียดตอนนี้กู
แบบฮะ
เครียดมาก เป็นพิธีกรเครียดมากเลย โอเคข้อที่14แล้ว หายใจก่อนแป๊บนึง
พักกัน
เออโอเคพร้อมนะ
ค่ะ
14ครับไปครับ
Wonderful เอ้ย Wonder Song
เราตอบมาแล้ว Wonderful ผิดครับ
ไม่ได้ผิดค่ะเพราะว่ามันต้องเป็น Wonder Zone มันต้องเป็น Wonder Zone
เรียบร้อ ย น้อง ใช่
เพราะว่ามันจะมีสองเพลงที่เหมือนกันคือ Wonderful Dust กับ Wonder Zone
13คะแนน ถือว่า
13คะแนน
ก็เยอะกว่าไอ้ตาลน่ะ10คะแนนเลย
โอ้ย จะด่าให้เจ็บช้ำทำไม
โอเคสรุปหมวดแรก13คะแนนปรบมือด้วย
เย้
เราเล่น เล่นอยู่เราเล่นอยู่เหลืออยู่ ฟังนะลองเล่นดูลองเล่นดูนะ
เออ จำไม่ได้ค่ะแต่จำทำนองได้
ได้ไหมไม่ได้
อันนี้ไม่มีเวลาใช่ไหมคะอันนี้ไม่มีเวลาใช่ไหมคะ
ไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้วหมดไปไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วหมดเวลาแล้ว
อ่า
ไปแล้ว
เพลงนี้เป็นเพลง ที่จิกาตีลกาพี่ <laughs> จำไม่ได้
เออ
มัน นั่นแหละพี่
โอเค
จำชื่อเพลงไม่ได้แต่จำทำนองได้
Miracle Wave
อ่าฮะโอเคค่ะ
ต่อไปลองดูอ่ะ
อ่าอันนี้เป็น Sunny Day Song ค่ะ
ถูกต้อง18เอาลองดู
Happy Market
ถูกต้องต่อไป19
No Band Go ค่ะ
ถูก สุดท้าย20ได้ไหม
เอออันนี้ไม่ได้อะแต่หนูเคยฟังหนูจำชื่อเพลงไม่ได้
แต่ลองดู เพลงคือ โคโรคาระโนะซัมเดย์
อ่า Someday Someday
พูดยากจังวะเออ
อืม
เดี๋ยวลองดู21อันนี้ไม่ได้ถามเดี๋ยวลองเล่นดู21อันนี้จะเป็นถามเกี่ยวกับลายเซ็น เคยเห็นลายเซ็นตัวละครไหม
ลายเซ็น ลายเซ็นตัวละครเหรอคะ
ใช่
ใช่ใช่
ได้ไหมอันเนี้ยแต่จะลอง
อ่าฮะค่ะ ลองดูลองดู
ว่ามันไม่ได้แล้วล่ะ <chuckles> ลองดู21นะ ป้าย
เออ
ได้ไหมอันนี้
ไม่ได้ถ้าลายเซ็นหนูจำไม่ได้เลย
โนโซมิโฮโซ
โนโซมิอ๋อ คิดเต็มหัวนะว่าโนโซมิอะ
ไม่พูดออกมาแล้ว <chuckles>
ไม่ล่ะ
ไม่กล้า
มันคลับคลายคลับคลายเนี่ยมันเป็นสีม่วงอันนี้
22
โยปะ
ได้ไหม
ไม่รู้ว่าโยหรือเปล่าคะ
คานัน
ไม่น่าใช่คานันอืม
ต่อไป23
อุมิ
ถูก24
เอ่อ ไดยะป่ะคะหรือไม่ใช่
ใช่ค่ะ
น่าจะไม่ใช่เฮ้ย
ใช่ครับ ต่อไปสุดท้าย25ได้ไหมอันนี้
ลิน
ไม่ใช่ฮานามารุ
อ๋อมารู้อ๋อลายเซ็นไม่รู้เลยค่ะจริง
แต่ว่าหมวดแรก ไม่ขี้เหร่เลย13คะแนน
ๆค่ะ
ดีก็ดีกว่าไอ้ตัวนั้นแหละ
จุกจุก
ไอ้คนนั้นเล่นได้1ได้3บ้างโอ้ย
ちゃんと。
ต่อไปหมวด
อ่ะ
ถามตอบดูแล้วกันนะ
ค่ะอ่ะโอเคค่ะอันนี้ข้อเดียวใช่ไหม
ข้อนี้ ข้อเดียวข้อเดียวเลย ก็ถามแบบ
ค่ะ
ฟังเพลงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเคยท่องเนื้อเพลงไหม
เคยค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะถามว่า เราจะมีเนื้อเพลงให้ดู เนื้อเพลงที่เห็นเนี่ย คือเนื้อเพลงของเพลงอะไร อืมเป็นไงโจทย์เป็นไง
อืม
ดูไม่น่ายากใช่ไหม เดี๋ยวดูนะเนื้อเพลง
ไม่น่ายากค่ะ
ดูเพลงนะเนื้อเพลง อ้าวหนึ่งสองสาม อีกแค่เนี้ย
ちゃんと。
ข้อนี้ก็จะถามว่า เราจะมีเนื้อเพลงให้ดู เนื้อเพลงที่เห็นเนี่ย คือเนื้อเพลงของเพลงอะไร อืมเป็นไงโจทย์เป็นไง
อืม
ดูไม่น่ายากใช่ไหม เดี๋ยวดูนะเนื้อเพลง
ไม่น่ายากค่ะ
ดูเพลงนะเนื้อเพลง อ้าวหนึ่งสองสาม อีกแค่เนี้ย
อืม
มีแค่เนี้ย ตอบได้เลยไหมเนี่ย
อืม นึกอยู่พี่
เอาเราพูดออกมาเลยพูดมาเลยว่านึกถึงเพลงอะไรบ้าง
อืม เอ๊ะมันหลายเพลงมากเลยที่พูดประโยคเนี้ย
มีวงเล็บด้วยเนี่ย มัน
มันน่าจะเป็นท่อนสร้อยท่อนสร้อยที่แบบว่าร้องแบบสวนกันอะ
เป็นทอนที่ร้องพร้อมกัน ไม่มั่นใจเปิดช้อยได้นะ แต่ตัดเหลือ20
งั้นเปิด เหลือ20ใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้นตัดช้อยหนึ่งค่ะ
โอเคเหลือ20คะแนนแล้วนะ
อ่า
อ่าข้อที่หนึ่ง โบคุระโนไลท์ คิมิโนะคิบิโตโนะลิสนี่ข้อหนึ่งข้อสอง เลิฟ วีเบล ข้อที่สามโบคุระวะอิมะโนะ อากาเดะ ข้อที่สี่ โอซุระจัมปิ้งฮาร์ท สุดท้าย มิราอิโนะโบคุระวะ โนรุโยะ หนึ่งในห้าคนนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง
อืม ถ้าบอกว่าเป็นหนึ่งในห้าเพลงนี้ความเป็นไปได้ หนึ่งเลยจะไม่ใช่ของเพลงมิ้วเลย
เพลงไหนไม่ใช่
มันจะเหลือแค่สองเพลงคือเอ ฮอโซลาจัมปิ้งฮาร์ทกับมิไรโน โปคุระวะ
ข้อสามเหรอ
ชิเตรุโยใช่ฮะ ไม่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 หนูหมายถึงสี่กับ
ข้อสามข้อห้า
ห้าใช่เพราะว่า
อ๋อสี่
หนูที่หนูกำลังจะสื่อคือสามอ่ะหนึ่งถึงสามอ่ะเป็นเพลงมิว
อืม
แล้วทีเนี้ยเพลงเนี้ยมันจะเป็นเพลงของอาควาถ้าหนูจำได้นะแต่หนูไม่มั่นใจว่าเป็นของโอพีหนึ่งหรือโอพีสอง
อืม หาคำตอบไหมถ้าไม่มั่นใจ
อืม เป็นมิไล โนโปคุโนะวะ ชิเตรุโยค่ะ ข้อที่ห้า
ข้อห้า
ใช่ค่ะ
ตอบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอเคตอบแล้วเรียบร้อยเป็นข้อที่ห้ามิไรโนะ โบกุระวะชิเตรุโย ตอบถูกจะได้20คะแนนรวมแล้วจะเป็น
เย้
แต่ถ้าผิดก็ได้ศูนย์เลยนะ
ค่ะ
ใครหิ้วเลยเมื่อกี้นี้ใครหิ้วเลยเมื่อกี้นี้
อืม จำได้ว่าทำไม
ก็น้องเขาหิ้วเมื่อกี้นี้
โอเค ตอบต่อนะครับ
ผิดหรือเปล่าวะ กดดันจัง
ถูก ถูก
มีเสียงถูกด้วย
ถูกไหม
มีเสียง
ถูกไหมถูกไหม
ตอบ ตอบที่
ちゃんと。
ตอบถูกจะได้20คะแนนรวมแล้วจะเป็น
เย้
แต่ถ้าผิดก็ได้ศูนย์เลยนะ
ค่ะ
ใครหิ้วเลยเมื่อกี้นี้ใครหิ้วเลยเมื่อกี้นี้
อืม จำได้ว่าทำไม
ก็น้องเขาหิ้วเมื่อกี้นี้
โอเค ตอบต่อนะครับ
ผิดหรือเปล่าวะ กดดันจัง
ถูก ถูก
มีเสียงถูกด้วยมีเสียง
ถูกไหม ถูกไหมถูกไหม
ตอบ ตอบที่ ผิดครับ
งั้นก็คงจะเป็น Jumping Heart ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอคะ
ได้ทีหนึ่ง ทีหนึ่ง
แสดงว่าน่าจะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ความเป็นไปได้ มันไม่ใช่เพลงกับฟ้าเหรอเอ๊ะเราจะไม่ได้ฟังนานแน่เลย
ได้ไหม
เออ
จะเฉลยแล้ว
น่าจะ อี เออเพลงโอพีหนึ่งของมิวอะค่ะเอโบคุโนวะอิมิโนะนากาลาเดะ หนูเออมันมีท่อนหนึ่งที่อความันร้องท่อนนี้เหมือนกันแล้วทีเนี้ย มันเป็นของ OP สองมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันร้องท่อนนี้จริงๆแล้วทีเนี้ยพอไม่ได้ฟังนานปุ๊บไอเพลงเนี้ยมันของ OP 1ของมิวแล้วซึ่งมันกี่ปีแล้วเราก็ไม่ได้ไปย้อนฟังเหมือนกัน
แสดงว่าท่อนนี้นี่เพลงออกมาก็มีใช่ไหม
เออ มันมีอยู่ท่อนหนึ่งค่ะท่อนเหมือนท่อนฮุกภาษาแบบร้องแบบ เรียกว่าอะไรเหมือนร้องแบบ เหมือนร้องสวนกันอะ ร้องสวนกันนะพี่แบบคนหนึ่งร้องท่อนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งร้องแทรกขึ้นมาอะไรเงี้ย
แต่คำตอบก็คือข้อที่สามคือโบคุราวะอิมะนะชื่อมันยาวที่จะพูดแล้ว นะ
พวกคุณโดนอิมาโนะ นากาเดะ
สำเนียงญี่ปุ่นลำบาก โอเคข้อนี้0คะแนนครับโอ้แต่เสียดายมาก
เอ๊ะเสียดายเหมือนกันค่ะ
นี่คือตัวละครที่ชื่อว่าอะไร
13ค่ะ
ห่างกันนะสามครับ
ค่ะ
โดนตลอด
เบอร์ ถามเหมือนกัน นี่คือตัวละครชื่อว่าอะไร ไม่ชอบวาซาบิ25คะแนนเต็มเลยนะ เป็นคำตอบที่
ถูก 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 ถูก
แต่
อืม
ถูก
มัน
ถูก ถูกถูก
ใช่หรือไม่